สไตล์รถผมก็ประมาณนี้นะฮะลวดเชื่อม ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เวลาติดลมจะได้ทำดีๆหน่อย แบบเออสไตล์ของผมที่บ้านนะนะเออ มาเอาขึ้นตรงนี้พอพอติดลมใช่ไหมมันจะเอออันนี้ อันเนี้ยบางฝุ่นเนี่ยมันจะขูดกับพื้นใช่ไหมแล้วเวลาถอยหลังเนี่ยมันจะเหยียบใช่ไหม ทีนี้ผมเลยมีไอเดียออกบอกว่า เนี่ยเห็นไหมมีช่องอยู่นี้พอดี มันซื้อมาใส่เรียบร้อยใส่โคตรยากเลยนะฮะ นี่นะครับผมตะขอนี้ตัวเชื่อมทำเป็นตะขอนะครับผมอันนี้ทำไว้แก้ แก้หลุดนะครับผมเผื่อมันหลุดไงฮะ นี่มาใส่ตรงนี้ปั๊บ อ่านั้นมันจะหนักๆหน่อยนะผมว่ามันคาอยู่สองตัวนู้นนะฮะ อันนี้ก็คล้องแบบนี้จบนะครับผมเวลา ตกลมเสร็จ ลมเสร็จเอาออกอะไรเสร็จวาง แล้วเวลาเชือกตัวเนี้ยมันจะเวลานั้นมันจะไปอย่างนี้ใช่ไหมครับผมเนี่ยเห็นไหม ผมเลยมีไอเดียออกว่าเนี่ย นี่ครับผม ปึ๊บคล้องแบบนี้นะฮะพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ลวดเชื่อมนะครับ นี่ลวดเชื่อมตะขอไว้เฉยๆนะครับผมแล้วผมจะมาอีกแบบนึงแบบว่า ทำคล้องอีกนะครับ แต่ของประมาณไหนอะประมาณเนี้ยอันนี้ก็ผมก็ขยับได้นะผมอันนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันหลุดหรือไงไม่รู้ ผมจะประมาณคล้องอีกประมาณเนี้ยแถวเนี้ยเนี่ยนะแล้วก็ขึ้นปึ๊บปึ๊บแบบเนี้ย มันอาจจะไม่เห็นต้องไปทางนู้นอ่ะเออ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยเออ จำลองไว้ก่อนนะครับผมไว้ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยเออ ทำเสร็จก็ เหมือนเดิม ส่วนอันนี้เป็นตะลวดเชื่อมเหมือนกันครับไว้ตะขอครับผม ตะขอ ตะขอเชื่อมเชื่อมกับตัวนี้ไว้นะอันนี้ก็เหมือนเดิม แล้วรูดมาน็อตเบอร์สิบนะครับผม ส่วนข้างในมันเป็นไงบ้างนี่ครับผมน็อตฝังแบบนี้นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะไม่หลุดนะ เออผมคิดว่าน่าจะไม่หลุด น่าจะไม่หลุดนะท่านผู้ชม เนี่ยฮะเออ เหมือนกันหมดนะครับผมอันนี้ว่าจะเอาแก๊สลนนะ เอาไฟเอาเนี่ยขาววาวเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยจี้เข้าไปแต่ดัน ดูดิ กลัวไฟไหม้ฮะสว่างนะครับผม สว่างเจาะทันทีทันใด รวดเร็วทันใจฮะ ทำตั้งแต่เที่ยงเที่ยงของวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย เที่ยงวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม จนป่านนี้บ่ายสามแล้วนะฮะ โอ้โห ท่อ เป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็มัด ใต้ขา ผูกใต้ขานี่ก็มันอันนี้เป็น เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรบ้างท่านผู้ชมลืมนะ โอ้ ก็ต้องขอ เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย ตีนโชโช